ทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป 5 พบกับผมนายเสือไซโค้งนะครับประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มที่ได้รับตัว VIP กันด้วยนะครับวันนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะครับของเดือนตุลาคมนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับหวานเจี๊ยบกันไปนะครับนี้นะครับหยิบยกคู่ที่น่าสนใจนะครับมาฝากกัน 5 คู่เหมือนเดิมนะครับจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอย่างคู่สตุตการ์ดนะครับพบกับไฮเดนเฮลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับคู่ที่2นะครับในศึกฟุตบอลกัสโซซีเรียอิตาลีนะครับอย่างคู่ยูเวนตุสนะครับพบกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 1:45 นะครับและคู่ที่3นะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างคู่เอเวอร์ตันนะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ร่วมทายสกอร์นะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียง @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูคู่ที่4นะครับในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับอย่างคู่เซบีย่านะครับพบกับบาร์เซโลน่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 15นะครับและคู่ที่5นะครับในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับอย่างคู่ลีดนะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 1:45 นะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่แรกก่อนเลยนะครับดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับสตุตการ์ดนะครับได้เปิดบาลากามาเยือนของไฮเดนเฮลนะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์1-0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของสตุตการ์ดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 นัดแพ้ 2 นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับสตุตการ์ดได้เปิดบาลากามาเยือนของเซลตาบีโก้นะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของสตุตการ์ดนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 60% นะครับจาก 3 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่กำแพงสูงนะครับจาก 3 ใน 5 เกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของไฮเดนเฮลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 2 นัดแพ้ 3 นัดนะครับและทีมที่เยือนของไฮเดนเฮลนะครับได้บุกไปพ่ายแพ้ฮัมบูร์กนะครับด้วยสกอร์2-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของไฮเดนเฮลนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 60% เช่นเดียวกันนะครับจาก 3 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่กำแพงสูงนะครับจาก 4 ใน 5 เกมนี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมแล้วนะครับค่อนข้างสูสีกันนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูแฮนดิแคปเปิดนะครับมาดูแฮนดิแคปเปิดนะครับการนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่ 1 ลูกควบนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ 0.89 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.01 นะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.01 นะครับตอนนี้ปรับลงมาอยู่ที่ 0.89 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับเปิดมาอยู่ที่ 4.46 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 4.61 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 5.50 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 6.30 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.43 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 1.37 นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับอัตราเรทต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับ ตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.87 นะครับส่วนอัตราเรทสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.98 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.01 นะครับดูจากแฮนดิแคปเปิดและแฮนดิแคปไหลแล้วนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูเลทหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูเลทหน้างานกันต่อเลยนะครับสตุตการ์ดนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่ 1 ลูกควบนะครับส่วนอัตราเรทนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับฝั่งของไฮเดนเฮลนะครับอัตราเรทนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 4.61 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 4.65 นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับจากตอนแรกขยับมาอยู่ที่ 6.30 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 6.40 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.37 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.41 นะครับโดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกทางฝั่งของไฮดินเฮลนะครับที่อัตราเรทนะครับจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.89 นะครับเปรียบเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ 0.90 นะครับส่วนเรทของฝั่งทีมเยือนนะครับปรับมาอยู่ที่ 1.01 นะครับเปรียบเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ 1.00 นะครับถ้าเรทปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่อัตราเรทนะครับจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านกำแพงแฮนดิแคปนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาสตุตการ์ดนะครับแฮนดิแคปต่ออยู่ที่ 1 ลูกควบนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับไฮเดนเฮลนะครับอาจจะทำประตูได้ 1 ลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย 2 ประตูต่อ1นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งไฮเดนเฮลนะครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่2นะครับอย่างคู่ยูเวนตุสนะครับพบกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 1:45 นะครับในศึกฟุตบอลกัสโซเซเรียอิตาลีนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับยูเวนตุสนะครับเปิดบาลากามาเยือนของเอซีมิลานนะครับและถล่มด้วยสกอร์2-0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของยูเวนตุสนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอ 4 ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับยูเวนตุสนะครับได้เปิดบาลาการมาเยือนของอาตาลันตานะครับและจบเกมด้วยสกอร์1-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของยูเวนตุสนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 40% นะครับจาก2ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่กำแพงสูงนะครับจาก3ใน5เกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของ AC มิลานนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดรวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและทีมพี่เวียงของ AC มิลานนะครับได้บุกไปถล่มอูดิเนเซ่นะครับด้วยสกอร์3-0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของ AC มิลานนะครับที่บุกไปเยือนนะครับเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 60% นะครับจาก 3 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่กำแพงสูงนะครับจาก 4 ใน 5 เกมนี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมแล้วนะครับจะเป็นทางฝั่งของ AC มิลานนะครับที่มีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูแฮนดิแคปเปิดนะครับมาดูแฮนดิแคปเปิดนะครับยูเวนตุสนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับเปิดมาอยู่ที่ต่อปอนะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ต่อเสมอนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.82 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.96 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.08 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.94 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3.16 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 3.11 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.82 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ 2.58 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.32 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 2.55 นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับอัตราเรทต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.82 นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.07 นะครับส่วนอัตราเรทสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.06 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.81 นะครับแฮนดิแคปเปิดและแฮนดิแคปไหลแล้วรู้จักแฮนดิแคปเปิดและแฮนดิแคปไหลแล้วนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับและก็ผู้เสมอนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะเสมอนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูเรทหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูเรทหน้างานกันต่อเลยนะครับยูเวนตุสนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่เสมอนะครับส่วนอัตราเรทนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับฝั่งของเอซีมิลานนะครับอัตราเรทนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.11 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.20 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 2.58 นะครับตอนนี้ปรับลงมาอยู่ที่ 2.45 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 2.55 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 2.78 นะครับโดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทโดยรวมนะครับของที่แคบและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับที่อัตราเรทนะครับจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.94 นะครับเปรียบเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.00 นะครับตัวเรทของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.96 นะครับเปรียบเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.90 นะครับถ้าอัตราเรทปรับมาลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่อัตราเรทนะครับจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่าน กำแพงแฮนดิแคปนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมายูเวนตุสนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่เสมอนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับยูเวนตุสนะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย1ประตูต่อ1นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งเอซีมิลานนะครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่3นะครับเอเวอร์ตันนะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา2ทุ่มนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ร่วมทายสกอร์นะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียง @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเราข้ามมาดูคู่ที่4นะครับอย่างคู่เซบีย่านะครับพบกับบาร์เซโลนานะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 15นะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับโอเคครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเซบีย่านะครับได้เปิดบาลากามาเยือนของบาร์เซโลนานะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์4ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของเซบีย่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด3นัดเสมอ1แพ้1นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับเซบีย่านะครับได้เปิดบาลากามาเยือนของบิยาเรียนะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์2ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเราไปดูอัตราทำเงินนะครับของเซบีย่านะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับไม่ผ่านกำแพงแฮนดิแคปนะครับมีเสมอไป2เกมนะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่กำแพงสูงนะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของบาร์เซโลนานะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด4นัดแพ้1นัดนะครับและทีมที่เบียงของบาร์เซโลนานะครับได้บุกไปถล่มเรอัลโอเวโดนะครับด้วยสกอร์3ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของบาร์เซโลนานะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่กำแพงสูงนะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมแล้วนะครับจะเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับที่มีฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่านะครับคาดว่าจะผ่านกำแพงแฮนดิแคปไปได้นะครับต่อไปนะครับเราไปดูราคาเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูแฮนดิแคปเปิดนะครับมาดูแฮนดิแคปเปิดนะครับบาร์เซโลนานะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่1ลูกนะครับอยู่ที่1ลูกนะครับฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.86 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.00 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.04 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.90 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับเปิดมาอยู่ที่ 4.39 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 4.18 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.49 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.56 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 4.92 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 4.54 นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่3ลูกครึ่งนะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับอัตราเรทต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.85 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 0.98 นะครับและอัตราเรทสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.03 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.90 นะครับดูจากแฮนดิแคปเปิดและแฮนดิแคปไหลแล้วนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดู rate หน้างานกันต่อเลยนะครับมาดู rate หน้างานกันต่อเลยนะครับบาร์เซโลนานะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่1ลูกนะครับส่วนอัตรา rate นะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับฝั่งของเซบีย่านะครับอัตรา rate นะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 4.18 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 4.45 นะครับฝั่งทีมเยือนนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.65 นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 4.54 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 4.65 นะครับโดยส่วนและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจาก rate โดยรวมนะครับของที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของเซบีย่านะครับที่อัตรา rate จะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวนะครับที่ดูจาก rate ของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.90 นะครับเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วน rate ของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.00 นะครับเปรียบเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับถ้าอัตรา rate นะครับปรับมาลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่อัตรา rate นะครับจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านกำแพงแฮนดิแคปนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาบาร์เซโลนานะครับต่ออยู่แคปต่อนะครับอยู่ที่1ลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับบาร์เซโลนานะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านกำแพงแฮนดิแคปนี้ไปได้แน่นอนนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ1นะครับสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่5นะครับอย่างคู่ลีดนะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันเวลา 1:45 นะครับในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่ที่ 5 กันต่อเลยนะครับดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับปารีสนะครับเปิดบ้านการมาเยือนของลีดนะครับและถล่มไปด้วยสกอร์4ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของลีดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด3นัดแพ้2นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับลีดนะครับได้เปิดบ้านการมาเยือนของโอลิมปิกลียงนะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์1ประตูต่อ0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของลีดนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่กำแพงต่ำนะครับจาก3ใน5เกมนี้นะครับมานะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด4นัดแพ้1นัดนะครับและทีมที่เยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับได้บุกไปเฉือนชนะบาร์เซโลนานะครับด้วยสกอร์2ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่กำแพงสูงนะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมแล้วนะครับค่อนข้างสูสีกันนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูแฮนดิแคปเปิดนะครับมาดูแฮนดิแคปเปิดกันต่อเลยนะครับปารีสนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่ปปนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.95 นะครับฝั่งตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.93 นะครับฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.95 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.97 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3.83 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 3.54 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.68 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.75 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 4.08 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 4.05 นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกนะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับอัตราเรทต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.95 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.03 นะครับส่วนอัตราเรทสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.93 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.85 นะครับดูจากแฮนดิแคปเปิดและแฮนดิแคปไหลแล้วนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเยือนนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูเรทหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูเรทหน้างานกันต่อเลยนะครับปารีสนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่ปปนะครับส่วนอัตราเรทนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.92 นะครับ ฝั่งของลีดนะครับอัตราเรทนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.98 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตรา1คูณ2นะครับผู้เสมอนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.54 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.80 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.75 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 1.73 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 4.05 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 4.20 นะครับโดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับ ผลจะออกทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่ราคาที่อัตราเรทนะครับจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวนะครับที่ดูจากเรทของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกขยับมาอยู่ที่ 0.97 นะครับเปรียบเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.98 นะครับส่วนเรทของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.93 นะครับเปรียบเทียบกับหน้างานแล้วนะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ 0.92 นะครับอัตราเรทนะครับปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่อัตราเรทนะครับจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านกำแพงแฮนดิแคปนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาปารีสนะครับแฮนดิแคปต่อนะครับอยู่ที่ปปนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับปารีสนะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านกำแพงแฮนดิแคปนี้ไปได้แน่นอนนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3แบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ1นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับต่อไปนะครับเรามาคาดการณ์วิเคราะห์ทั้ง4คู่นะครับไปดูคู่แรกนะครับสตุตการ์ดนะครับพบกับไฮเดนเฮลนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งไฮเดนเฮลนะครับลอง1ลูกควบนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ1นะครับและคู่ที่2นะครับยูเวนตุสนะครับพบกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเอซีมิลานนะครับลองปอนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย1ประตูต่อ1นะครับ และคู่ที่3ครับเอเวอร์ตันนะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ร่วมทายสกอร์นะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียง @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับคู่ที่4นะครับบาร์เซโลเซบีย่านะครับพบกับบาร์เซโลนานะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับต่อ 1 ลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ1นะครับและคู่ที่5นะครับอย่างคู่ลีดนะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับต่อปปนะครับคาดว่าจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ1นะครับและตัวนี้ที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับจะให้เป็นคู่บาร์เซโลนานะครับ ต่อ 1 ลูกนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ